ชั่วโมงต่อมายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังเสมอกันอยู่ดูให้ดีก็แล้วกันท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาว่าทั้งคู่นี่ใครจะเป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้เอาละครับนี่รางวัลเดิมพันเป็นหลักประกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเพชรภูคำร่องน้ำแดงเทพสุนทรร่องน้ำเงินยังเสมอยังเสมอ
เอาละครับเริ่มปอกคอหอมแก้ม
ครับ เที่ยวนี้ถือว่า ระหว่างท่าวารีเจอกับทุ่งขุนใหญ่
แล้วก็ตามด้วยเจ้าแม่คำไหลแหละครับจากวัดสะพังทอง
ครับ
หนามแท่ง ตำบลหนองแวงศรีเกตครับ เจอกับคำปิวละอองลมครับจาก บ้าน หนองบ่อปอฉลาดน้อยเนี่ยครับ คาดการว่า อันท่านนายกกล้องเพิ่นนัดก็ประธานไปจักโมงบ่ายสาม บ่ายสามเด้อให้มันแล้วบ่ายสามครับ
ว่า ว่าจะติดพิธีไป
เอาก็ยังว่านัดกับประธานไปแล้วแล้วแต่เพิ่นที่นัดแล้วประธานกล้อง
เอาแล้วแต่เพื่อน เป็นยังก็
เออวิดีโอไล่สดบ่เกี่ยวกับวิดีโอตัดสินเด้อไล่สดเพิ่นสิเอาไป เผยแพร่ทั้ง YouTube พุ่นดอก
เออ
ตัดสินนี่ของอบตหนองขอนรับผิดชอบ
เออ
คนละทีมงานเด้
จักเจ้าไล่ช่วงไหนแม่นบ่
แมนปอกปอกมันมาโดยจิตอาสาเลยเนี่ย
เออ เออ
ปอกกี้
เออ
ขอบใจเด้อปอกเด้อหลานเด้อ
สมาคมเรือยาวอยู่บนบนนี่นั่น
เออจะเริ่มลงเรื่องคือบ่ไปลูกพี่เพิ่นบัวบอกนี่
ว่างมันก็ไปหาเก็บเห็ดด้วยน่ะ เออว่างนิดหน่อยมันก็ไปทำงานอยู่แมคโครนี่ บ้านนี่ก็ไปหาเก็บเห็ด
เอาละครับนิ่งแล้วครับ ดนตรีพอครับ
นิ่งไหมก็มายาติงนะครับ
สาวดนตรีลดเลยครับ
เอาดนตรีลงห้าน
เที่ยวนี้ เป็นรอบสี่ทีมครับเพชรภูคำ
นั่น โอ้ยผมมักอยู่ซอย
พี่น้องชาวท่าวารีครับตำบลหัวดอน
ใกล้ๆเขาเนี่ยเนาะ
เมืองอุบลครับเมืองนักปราชญ์ถวยราชไฟธรรมเจอกับศึกสายเลือดเหมือนกัน
พูดแล้ว
เทพพระสุนทรจากตำบลหนองพอหนองขอนออกมาเรียบร้อยครับท่านผู้ชม
ว่า
ชิงรอบสี่ลำครับในประเภทขอไข่ได้เราล่องน้ำแดงครับเพชรภูคำจากท่าวารีตะบี้ตะบันมากับเทพพระสุนทรจากชุมชนบ้านทุ่งขุนใหญ่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในข้อไผ่ตามบทตามบี้ตามขยี้ขึ้นมาเข้าเกียร์สองตีคุมตีคุม
ตีขุมคุมเชิงมาเอาแล้วครับนี่ตะกุยตะกายออกมาเพื่อที่จะให้ถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุดขณะนี้ความเร็วห้าร้อยนอตต่อกิโลไมล์ไม้ทะเลด้วยซ้ำไปเอาละครับเรือยาวเรือใหญ่สี่สิบฝีพายไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครระหว่างเพชรภูคำกับเทพพระสุนทรเทพพระสุนทรท่านพระครูสุนทรวรดิตส่งเข้าประกวดชุมชนหนอง ขุนใหญ่เอาละครับนี่คู่สูสีมาเลย
เอาละครับยังพายแบบปองดองสมานฉันท์ครับยังไม่เกิดธาตุไฟเข้าแทรกได้เลยทั้งสิ้นเริ่มตีเหลื่อมขึ้นมาหัวเริ่มไม่เสมอหัวเพชรภูคำพยัคฆ์ร้ายจากตำบลหัวดอนในนามของชุมชนท่าวรีสายผ่านตลอดขยับขึ้นมาก่อนเทพพระสุนทรว่ายังไงช้าไม่เป็นการนานไม่ เป็นคุณฉันรักเธอยิ่งเดือนดาวรักราวฟ้ารักมันกว่ากามนุษย์วาสุขีเยี่ยมผาและทดสอบทอรณีหนาวร้อยผีเห็นอนงลงทีเพชรภูคำหนี
เอาละครับหนึ่งชั่วโมงต่อมายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังเสมอกันอยู่ดูให้ดีกันแล้วกันท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาว่าทั้งคู่นี่ใครจะเป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้เอาละครับนี่รางวัลเดิมพันเป็นหลักประกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเพชรภูคำร่องน้ำแดงเทพสุนทรร่องน้ำเงินยังเสมอยังเสมอ
เอาละครับเริ่มกอดคอหอมแก้มกอดคอเริ่มใจซอบโทขึ้นมาแล้วเทพสุนทรเริ่มเล่นเครื่องขึ้นมาเพชรภูคำตีทุ่มตีทุ่มไม่ได้คือปีจังหวะสุดท้ายเข้าเกียร์หมาพายหนีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สามสี่ เส้นชัย ปาด คุณสุเพชร มาดมยาดมเรียกคุณครูเด้อครับผู้ใหญ่บ้านครับ จากตรงคุ้มใหญ่ครับบ้านเดียวกันครับผม โอ้ย ตอนที่เดินทางไปพักกันยากเลยครับ
กรรมการจุดตัดสินไม่รอช้า ดึงเสื้อขาว ธงสีแดงๆครับขึ้นสู่ยอดเสาครับ เพชร ภูคำ เทพสุนทรก็ไปชิงอันดับสามนะครับประเภทขอไข่เพชรภูคำก็ไปรอชิงชนะเลิศกับเรือเที่ยวต่อไปนี้แหละครับในฐานะผู้ชิงชนะเลิศถ้วยขอ